สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Pet Lover by Jerhigh นะคะ ยังอยู่กับลูกโป่งเหมือนเดิมกับที่นี่ค่ะ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะลูกโป่งก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่เขารักน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็คิดที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวเช่นเดียวกัน ส่วนจะเป็นธุรกิจอะไรแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนไปดูเลยดีกว่าค่ะ
It's so good being bad. There's no way I'm turning back. Now the pain is my pleasure, 'cause nothing can measure.
วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวกับงาน handmade นะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราทำเองกับมือของเรานะคะ และลูกโป่งเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ซ้ำแบบใครก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ และตอนนี้นี่ค่ะ ลูกโป่งอยู่หน้าร้านนี้ค่ะโมโมทาร่านะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะที่นี่แหละค่ะ เราจะเข้าไปทำอุปกรณ์ handmade กันค่ะ
Uh, yes.
ลูกโป่งจะมาทำปลอกคอที่ร้านนี้ละค่ะ แต่ก่อนที่ลูกโป่งจะทำนะคะ ลูกโป่งอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับสาวสวยคนหนึ่งค่ะ ที่เขาก็ชอบทำงาน handmade เหมือนกัน แล้วเขาก็ทำให้กับน้องแมวของเขา แล้วกำลังจะเปิดธุรกิจด้วยค่ะ ไปดูดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน
The man on the moon, I live on the beach, get the sand up.
สมัยนี้นะครับเรียกได้ว่าน้องหมาน้องแมวมีอิทธิพลต่อเจ้าของมากๆเลยนะครับไม่ว่าใครต่อใครก็หันมาเปิดธุรกิจเพื่อสัตว์เลี้ยงกันทั้งนั้นเลยแม้กระทั่งดาราสาวน่ารักสดใสคนนี้ครับก็ยังหันมาเปิดธุรกิจทำปลอกคอ handmade เพื่อเจ้าน้องเหมียวตัวโปรดเรื่องราวความน่ารักของเธอและแมวเหมียวจะเป็นยังไงตามมาพร้อมกันเลยครับ
แนวคิดในการทำปลอกคอเนี่ยเริ่มจากตัวเพชรเองอะค่ะเพราะว่าเพชรเป็นคนชอบงาน handmade อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออเราทำได้เราก็เลยทำงานแต่ละชิ้นนะคะคือเพชรอะก็เกิดแนวคิดที่จะดีไซน์เองอะไรเงี้ยออกแบบเองขึ้นมาเพื่อที่จะเวลาเขาใส่อะไรเงี้ยแล้วมันดูสวยดูน่ารักอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ได้แบบว่าเออไปเห็นแนวคิดของใครที่เขามีสร้อยปลอกคออะไรคือเราอยากทำให้เขาใส่เองอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นในส่วนของปลอกคอ accessory ทั้งหลายนะคะก็มีมาสามคอลเลกชันแล้วก็คืออย่างคอลเลกชันแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบลูกไม้ที่แบบว่าดูมีความแบบ หรูหราไฮโซอะไรเงี้ยคอลเลกชันที่สองเนี่ยก็ยังเป็นแบบงานที่เป็นลูกไม้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้การปักก็คือเอาเข้ามาเป็น detail ด้วย ส่วนคอลเลกชันที่สามเนี่ยก็มันก็ยังจะคงเป็นแนวคล้ายๆกันอยู่ แต่ว่าเราด้วย detail มันจะต่างกัน อย่างอันล่าสุดเนี่ยคืออันเป็นอันนี้ค่ะ สามารถสวมใส่ได้เลยก็คือสามารถปรับสายได้ เพราะว่าแมวเนี่ยจะต้องใช้ที่มียางยืดด้วย เพราะว่าเวลาเขาซนหรืออะไรไปเกี่ยวกับอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาจะสามารถถอดของเขาได้เอง คือ มันจะเหมือนเป็น safety ให้เขาอะค่ะ ก็ตัวนี้ตัวนี้มาตัวแรกค่ะ ชื่อมาดีก็ตอนนี้ก็คือหนึ่งขวบกับหนึ่งเดือน แล้วก็ตัวนี้มาทีหลังเป็นตัวผู้ชื่อมาวิน ที่ได้แมวมาก็ได้มาจากการที่คือเพชรชอบแมวมา เป็นสิบปีแล้ว แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยง แล้วพอวันหนึ่งเราโตแล้วเรามีความรับผิดชอบก็เลยคิดว่าเออ อยากไปซื้อแมวขออนุญาตแม่อะไรอย่างเงี้ยไปซื้อแมวมาก็ได้ได้น้องมาดีมาก่อน เป็นเปอร์เซียค่ะสีเทาแล้วก็คือคิดว่าเอ๊ะมันกลัวมันเหงาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปหาซื้อมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าก็คือที่ฟาร์มเดียวกันนะคะแต่ว่าคนละพันธุ์ก็ได้ได้ตัวนี้มาชื่อมาวิน ตัวนี้เป็นชินชิล่าก็คือเป็นสายพันธุ์เปอร์เซียเหมือนกัน แต่ว่าคือเป็นชินชิล่าคือจะเป็นสายพันธุ์แยกออกมาค่ะ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียว น้องวิน คือเพชรชอบ character หน้าตาของเขาแล้วก็สีสีขนคือเขาจะเป็นสีขาวและหน้าตาเขาก็จะแบบดูแบ๊วแบ๊วอ่ะน่ารักดีคือหน้าไม่บี้คือหน้าจะมีมีดั้งด้วยนะอะไรเงี้ยแอบเห็นดั้งเนอะคือในใจอะคิดว่าอยากจะได้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าคือด้วยตอนเนี้ยเรารักเขาสองคนมากคือถ้าเกิดเราเอามาอีกตัวหนึ่งก็จะรู้สึกว่า เออเราเอาเท่าที่มีเนี่ยให้ให้ให้มีความสุขดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดจะได้อีกตัวหนึ่งก็คือขอให้เป็นลูกของมาดีมาวินดีกว่า วีรกรรมก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้มีวีรกรรมอะไรมาเพราะว่าพันธุ์เปอร์เซียมันเป็นพันธุ์ที่ไม่ได้ active ขนาดนั้นนะคะก็คือคือเขาจะมีความน่ารักในการเล่นกันอะไรเงี้ยค่ะบางทีแปลกๆก็คือ ไม่เพิ่งจะมารู้เหมือนกันว่ามันชอบมังคุดมากลูกมังคุดอยู่ในถุงเนี้ยค่ะมันมันสองตัวเนี้ยไปดมแล้วก็แบบคอเคลียร์กับลูกมังคุดแล้วพอเพชรเอาออกจากถุงปุ๊บมันเล่นมังคุดอย่างกับแบบอะไรก็ไม่รู้คือแบบไม่ได้อยากกินนะแต่มันเล่นมังคุดใหญ่เลยอะไรเงี้ย
I know I might come off as negative. I be looking for labels, I ain't looking for love.
มาดีมาวินเนี่ยก็นอนกับเพชรตลอดเลยส่วนมาวินตัวนี้เนี่ยมันซ่ามากคือ ให้มันนอนที่อื่นไม่นอนนะ มันต้องมานอนบนหัว คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร คือเห็นเราเป็นคนใช้หรือว่าเห็นเราเป็นเจ้านายก็ไม่รู้ หรือมันเป็นนายเราก็ไม่รู้ นี่ยังยังแยกไม่ออกเลยนะ มันมานอนบนทับหัวเราเลยอะ่ะ กลางคืนคือมาย่ำบนผมเงี้ยเสร็จแล้วก็มานอนเลย ส่วนมาดีเนี่ยคือเขาจะตอนตอนกลางคืนเขาจะนอนแถวเท้า แต่ว่าตอนเช้าเช้าเนี่ยมาดีเขาจะชอบมาเรียกเราเหมือนมาขุดผ้าห่มอ่ะข่วนผ้าห่มข่วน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 แล้วพอข่วนเสร็จแล้วก็เออข่วนอะไร พอเราเปิดผ้าห่มปุ๊บมันมุดเข้าไปนอนกับเราในผ้าห่มเลย ก็เพชรคิดว่าแมวเนี่ยก็คือคือเขาเป็นสัตว์ที่เพชรว่าเขาจงรักภักดีเหมือนกันคือคือไม่ว่าอะไรคือแบบเขาเราเลี้ยงเขาไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังรอรอได้ยินเสียงเราเดินขึ้นมาในห้องอะไรเงี้ยเขาก็จะรออยู่หน้าประตูอะไรเงี้ยคือเพชรก็เขาว่าเขามีรอยรอยเหมือนกันกับกับเราอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาอยู่กับเราไปตลอดอะไรเงี้ยค่ะนอกจากจะมีปลอกคอแล้วนะคะ เป็นงาน handmade ของเพชรเองเนี่ย เพชรก็มีเสื้อผ้าสำหรับน้องแมวด้วยเหมือนกัน แต่ว่าน้องหมาก็ใส่ได้เหมือนกัน เพราะว่าคือ pattern มันเป็นแบบเดียวกัน คือใส่ได้ทั้งหมาทั้งแมวนะคะ ก็คือเป็นงานดีไซน์ของเพชรเอง ซึ่งเอ่อออกแบบเองหมดทุกอย่างเลยอะค่ะ แบบที่ใส่อยู่ก็คือเป็นของมาดี แบรนด์มาดีอะค่ะ ก็คือเสื้อจะเป็นเสื้อเชิ้ตก็ถ้าเกิดคนที่สนใจนะคะ ก็มาซื้อได้ที่บ้านเอกมัยนะคะ อยู่ในซอยทองหล่อ ยี่สิบ หรือว่าเอกมัย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็อยู่ซอยข้างๆโรงเรียนแจ่มจันทร์นะคะ ก็แวะเข้ามาดูกันได้
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับอีกหนึ่งธุรกิจที่ใช้หัวใจทำขึ้นเพื่อสัตว์เลี้ยงตัวโปรดนอกจากจะได้เห็นสินค้าสวยไม่เหมือนใครสไตล์ handmade แล้วก็ยังได้รับรู้ถึงความรักและความเอ็นดูที่เจ้าของมีให้ต่อสัตว์เลี้ยงแสนรักอีกด้วยนะครับเพราะกว่าจะได้ผลงานมาแต่ละชิ้นนั้นล้วนมาจากความรักที่เจ้าของน้องแมวอย่างน้องเพชรมีให้น้องแมวตัวโปรดของเธอนั่นเองครับ